สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ เริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จับมือกับการประปาส่วนภูมิภาค และกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน พัฒนากำลังคนอาชีวะทักษะช่างประปามืออาชีพ ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงานค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมเป็นประธานลงนามความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.การประปาส่วนภูมิภาค หรือกปภ.และกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หรือกพร.ในการดำเนินโครงการฝึกอาชีพประปาให้กับนักศึกษา ประชาชน ตลอดจนบุคลากรในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อเสริมสร้างความรู้ความสามารถและทักษะวิชาชีพ ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน และสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ณ ห้องประชุม 1508 อาคาร 1 ชั้น 5 การประปาส่วนภูมิภาค สำนักงานใหญ่ โดยมีนายจักรพงศ์คำจันทร์ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค กล่าวถึงความร่วมมือในการดำเนินโครงการฝึกอาชีพประปาให้กับประชาชน นายสมาร์ท ปัทมสุคน อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้กล่าวถึงความร่วมมือในการดำเนินโครงการฝึกอาชีพประปาให้กับประชาชน และมีคณะผู้บริหารการประปาส่วนภูมิภาค กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเข้าร่วมในพิธีดังกล่าว สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้มีระยะเวลา 3 ปีค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อให้การประปาส่วนภูมิภาค กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้บูรณาการภารกิจด้านการพัฒนาทักษะวิชาชีพช่างประปา ให้กับประชาชนเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนนักศึกษา และบุคลากรภายใต้สังกัดสอศ.เพื่อรองรับความต้องการของตลาดแรงงาน วิชาชีพช่างประปา ที่มีความรู้ความสามารถและทักษะในการปฏิบัติงาน และเป็นที่ยอมรับในตลาดแรงงาน ตลอดจนสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามีภารกิจหลักในการผลิตและพัฒนากำลังคน ด้านอาชีวศึกษาให้มีสมรรถนะสูง และมีบทบาทในการส่งเสริมอาชีวศึกษาและการฝึกอบรมวิชาชีพ ที่มุ่งเน้นคุณภาพ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยความร่วมมือในครั้งนี้การประปาส่วนภูมิภาคสนับสนุนวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในการถ่ายทอดองค์ความรู้ประสบการณ์และทักษะพื้นฐาน ด้านเทคโนโลยีงานช่างประปา พร้อมทั้งผนึกกำลังร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในการยกระดับและพัฒนาหลักสูตร ตลอดจนการรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงาน อันจะนำไปสู่การเสริมสร้างความรู้และทักษะด้านงานช่างประปา ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ สามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ และเกิดความมั่นคงทางอาชีพอย่างยั่งยืนในอนาคต โดยทั้ง 3 ฝ่ายค่ะจะร่วมมือกันในการดำเนินการกำหนดหลักสูตรฝึกอบรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพประปา ตลอดจนปรับปรุงเนื้อหาหัวข้อรายวิชาในการฝึกอบรม ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีทักษะวิชาชีพช่างประปา สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในปัจจุบันและอนาคต จัดทำเอกสารประกอบการฝึกอบรม แบบทดสอบความรู้ความเข้าใจก่อนและหลังการฝึกอบรม ตลอดจนการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลโครงการ ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนการฝึกอบรมวิชาชีพประปาให้กับกลุ่มเป้าหมาย จัดหาวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญ มีทักษะและประสบการณ์ตรง ตามเนื้อหาการฝึกอบรม พร้อมทั้งออกใบวุฒิบัตรร่วมกัน เพื่อมอบให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมและจัดหากลุ่มเป้าหมาย เพื่อเข้ารับการฝึกอบรม โดยให้การประปาส่วนภูมิภาคเป็นผู้จัดทำวุฒิบัตร สนับสนุนอุปกรณ์การฝึกอบรม และสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการ ภายใต้กรอบงบประมาณที่การประปาส่วนภูมิภาคได้รับการจัดสรร ส่วนกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สนับสนุนสถานที่สำหรับการฝึกอบรม ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วางแผนกำหนดเป็นรายวิชาของหลักสูตร เพื่อสร้างช่างประปามืออาชีพต่อไปค่ะ ทางด้านนายจักรพงษ์คำจันทร์ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคได้กล่าวว่า หลักสูตรการสำรวจติดตั้งและซ่อมแซมท่อประปาในที่พักอาศัย และอาคารสำนักงาน อบรมฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย พร้อมรับวุฒิบัตรรับรอง สามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และต่อยอดสู่การประกอบอาชีพ เพื่อรองรับความต้องการของตลาดแรงงาน วิชาชีพช่างประปา ที่ต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถและทักษะในการปฏิบัติงานอย่างมีมาตรฐาน โดยในช่วงปี 2566 ถึง 2568 ทั้ง 3 หน่วยงานได้ร่วมกันจัดฝึกอบรมแล้วจำนวน 33 รุ่น สำเร็จการอบรมแล้วจำนวน 650 คน ในพื้นที่ 26 จังหวัดทั่วประเทศ และในปี 2569 ค่ะ ได้กำหนดการจัดฝึกอบรมจำนวน 20 รุ่น ในพื้นที่ 20 จังหวัดทั่วประเทศ ได้แก่ จังหวัดตราด จันทบุรี อ่างทอง นครนายก สุพรรณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ กระบี่ พังงา ปัตตานี นราธิวาส ชัยภูมิ มหาสารคาม หนองคาย เลย อุบลราชธานี สุรินทร์ แพร่ พะเยา นครสวรรค์ และสุโขทัย ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมไม่ต่ำกว่า 400 คน นับเป็นการขยายโอกาสให้กับประชาชนได้เข้าถึงความรู้และทักษะงานด้านประปาอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ